ครับ
มันก้ำกึ่ง
อืม
ถึงผมเนี่ยบอกว่าระหว่างโลกมุสลิมมานะประเทศมุสลิมประเทศอาหรับอะสำหรับประเทศไทยนี่สำหรับผมมานะประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นดารุลอิสลามมากกว่าประเทศอาหรับและประเทศมุสลิมอันนี้ผมรับผิดชอบคำพูดนี้ แล้วก็สำหรับพวกชาติเตาฮีดนะฟังให้ดีนะผมรับผิดชอบเอง ประเทศไทยมีเสรีภาพ ในการดำเนินชีวิตใช้กฎหมายอิสลามเนี่ยมากกว่าประเทศซาอุดี
อืม
ไทยมียาเสพติดไหม
ก็มีครับพี่
ซาอุดีก็มีไทยมีโสเภณีไหม
มีครับ
ซาอุดีก็มี ไทยมีบุหรี่ไหม
มี
ซาอุดีอันดับหนึ่งของโลกไทยมีเหล้าไหม
เหล้ามี
ซาอุดีเนี่ยบริโภคเหล้ามากกว่าไทย
อ๋อแต่
แต่เขาเขาไม่ได้บริโภคเขาซื้อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมีเหล้าเข้านะไปกินข้างในอะนะแต่คนซาอุดีที่ออกไปกินเหล้าข้างนอก
อืม ครับ
มากกว่าคนไทยกินเหล้า
อืม
ที่จริงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกินเหล้าน้อยนะ
ครับ
ที่ไทยรวยเหล้านี่คือขายเหล้าให้คนอื่น
ขายให้คนอื่นกิน
ขายคนอื่นกิน
ก็
คนไทยเนี่ยจิบนิดหน่อยนี่ก็สิ้นเรื่อง
ครับ
คนที่ติดเหล้าในประเทศไทยเนี่ยไม่เยอะหรอก
อ่าไม่เยอะนะเช
ไม่ ไม่เยอะเหมือนประเทศอื่น
อ๋อฮะ
ไม่เหมือนฝรั่งอะ
แดนดินเบียร์ดินแดนเบียร์เยอรมัน
ไม่เหมือนอาหรับ
ครับ
อะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ยน้อยครั้งที่จะเห็นคนเดินเมาเมาเซ น้อยครั้ง แต่ผมไปโมร็อกโกเนี่ยแทบทุกวันแทบทุกถนนเนี่ยนะ
เมาอ่ะเช
เมา
อัลลอฮ์
เมาแบบเดินเดินแล้วก็เราต้องหลบนะ
อืม
ไปห้างไปที่ไหนนี่ต้องเจอ
ครับ
ประเทศอาหรับ ประเทศมุสลิม
อันนี้จะเป็นไร
สำหรับผมนะประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นดารุลอิสลาม
อืม
ความเป็นประเทศมุสลิมมากกว่าประเทศซาอุดิอาระเบียสำหรับผมนะผมรับผิดชอบเองใครไม่ชอบใจนี่ก็ไม่เป็นไรนี่ไม่ใช่กุรอานไม่ใช่หะดีษ
ครับ
ทำไมอ่ะเพราะสำหรับผมเนี่ยผมไปที่ไหนนี่ผมพูดความจริงได้
ครับ
แต่ที่ประเทศซาอุดีเนี่ยผมพูดไม่ได้ความจริงนี่พูดความจริงของซาอุดีในประเทศไทยนี่ผมยังกลัวเลยนี่กูจะไปทำอุมเราะห์ได้ไหมเนี่ย
โดนแบล็คลิสต์หรือเปล่า
โดนหรือเปล่าฝากอาจารย์หน่อย
อ่ะ